สุภาพบุรุษอ่านมังงะ
ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับท่านผู้ชมครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับสุภาพบุรุษอ่านมังงะนะครับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาอ่านมังงะเรื่องใหม่กันนะครับกับเรื่องลูกศิษย์ข้าแท้จริงแล้วเป็นจักรพรรดินีตอนที่1ถึงตอนที่5นะครับแล้วก็สำหรับใครที่จะอ่านมังงะเรื่องนี้นะครับด้วยอยากจะอ่านก่อนใครนั่นเองก็สามารถไปอ่านในที่เพจผู้แปลกันเลยนะครับกับเพจน้องแคทแปลมังงะนะครับลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยเอาล่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วก็รับชมกันเลยดีกว่านะครับไปกันเลย let's go ตอนที่1ติงบรรลุความสำเร็จด้านการแพทย์ที่108รางวัลล็อกอินรายวันอ่านไม่ออก sorry ครับผม ตอนนี้พลังกายของเราอยู่ระดับไหนแล้วนะ ระบบเปิดแผงค่าสถานะซื่อสินเทียนอายุ23พลังกาย3ดาวความเร็ว4ดาวปัญญา1ดาววิชายุทธศาสตร์แห่งตนระดับกึ่งศักดิ์สิทธิ์ระดับหนึ่งหาสติปัญญาแค่1ดาวงั้นเหรออย่าใจร้ายกันนักสิ กึ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วข้าจะตามหาเจ้าโดยไวสิงเซเวีย ศิษย์น้องเจ้าหือ อะท่านพี่เข้าใจผิดแล้วข้าน่ะ ศิษย์น้องโตแล้วตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปพี่สาวคนนี้จะมาอยู่เป็นเพื่อนบ่อยๆนะ หายใจไม่ออก เกือบตายแล้วไหมล่ะมันไม่ใช่แบบที่ท่านคิดนะ สูข้าเข้าใจแล้ว ไม่เป็นไรนะศิษย์น้องอายุขนาดนี้แล้วมันยากที่จะต่อกรกับความเปล่าเปลี่ยวยามดึกหา ไม่เข้าใจอะไรเลย ว่าแต่ลมอะไรหอบท่านมาล่ะ ดูเหมือนว่ามันจะมีเรื่องอะไรสักอย่างนี่แหละวันนี้เป็นวันที่สำนักดาบคุณหลุนเปิดรับลูกศิษย์เจ้าสำนักก็อยากให้เจ้าไปน่ะ ในเมื่อศิษย์พี่เจียงออกไปแล้วเจ้าก็ต้องเป็นเจ้าแห่งยอดเขาสางเจียนและยังไม่ได้รับลูกศิษย์เลยท่านเจ้าสำนักคงคาดหวังในตัวเจ้ามากนะหาสอนลูกศิษย์มันเหนื่อยมากนะแต่ลองดูก็ดี ข้าจะไปเปลี่ยนเสื้อรอก่อนนะศิษย์พี่ให้ข้าไปเปลี่ยนเป็นเพื่อนเจ้าสิไม่เอาขอบใจ นักบุญได้เข้าไปหลบภัยที่สำนักดาบคุณหลุนเรื่องนี้จำเป็นต้องขอการตัดสินใจจากท่านเจ้าสำนัก กลับไปที่สำนักมารเถอะ โม่เหวินเทียนเจ้าสำนักดาบคุนหลุน ว้าสินเฟิงหล่อจังเลยทุกครั้งที่ข้าเจอข้าก็หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งสุขุมสะอาดสง่างามนี่แหละคำบรรยายถึงเขาใส่ๆหากข้าได้จุมพิษกับเขาละก็ข้าคงได้ทำกระจกแตกแน่ ทุยกะอีแค่คนอยู่ขั้นหลิงตงก็ได้รับการยอมรับแล้วไซถ้าไม่ใช่เพราะช่วยเจ้าสำนักคนก่อนเขาก็คงจะเข้ามาในสำนักเราไม่ได้แล้วใส่แล้วน่าเสียดายตั้งแต่ที่ท่านเจียงเลื่อนขั้นสู่ระดับศักดิ์สิทธิ์แล้วจากตงโจไปยังยอดเขาซางเทียนก็ไม่เหมือนเดิม เจ้าแห่งยอดเขาซางเจียนวันๆเอาแต่ถอนหญ้าเล่นกับไล่จับนกไปวันๆระดับพลังของเจ้าอยู่แค่ระดับหลิงตงไม่อายบ้างหรือไงยะโอ้ย ไม่ใช่ท่านหรอกหรือที่เรียกข้ามาน่ะ กล้าเถียงข้าด้วยเหรอ เอานะท่านเจ้าสำนักอย่าแกล้งศิษย์น้องเลยนะหืออะไรหนักหัววะ ในฐานะผู้อาวุโสศักดิ์สิทธิ์คนเดียวของสำนักมาพันกว่าปีหากการที่ศิษย์พี่เจี้ยนนั้นจับตาดูศิษย์น้องศิษย์นั้นคงเป็นเพราะนางคงจะมีวิสัยทัศน์ที่แตกต่างออกไปแน่ นี่ยายบ้านี่สำรวมท่าทางหน่อยสิยะ เป็นไปได้ยังไงความหล่อทำให้สาวหลงได้จริงๆงั้นเหรอแม้แต่ท่านเจ้าสำนักที่เป็นหนึ่งใน6นักบุญแห่งตงโจและซูเฟิงหนึ่งใน3สตรีที่สวยที่สุดในตงโจก็ตกหลุมพรางของชายผู้นี้ เอาละเริ่มการทดสอบ เย้ข้าผ่านให้ตายเถอะอีกแค่นิดเดียวแท้ๆ ต่อไปเมี่ยวหลิง ว้าวสวยโคตรเหมือนนางฟ้าเลยดูโดดเด่นจังแต่ก็ไม่อาจที่จะซ่อนความงามของนางได้ นางเป็นของข้าปาบเข้าให้เอาเฮ้ยมาตีข้าทำไมเนี่ยจะได้ตื่นจากฝันไง ฮะนี่มันสายเลือดฟีนิกซ์น้ำแข็งของแท้เลย ข้าต้องการรับเจ้าเป็นศิษย์เจ้าจะยอมรับไหม ท่านถูกปฏิเสธพวกเรามีสิทธิ์แล้ว ข้าเห็นท่วงท่าการจับดาบของเจ้าแล้วเจ้าคงจะเป็นนักดาบสินะสำนักเทียนเจี้ยนนะเก่งที่สุดแล้วกระบี่สายฟ้าจากจี้เลยนั้นก็ไม่เลวนะมาร่วมสำนักข้าสิแล้วข้าจะมอบดาบสวรรค์สายฟ้าให้แก่เจ้าเข้าร่วมกับยอดเขาหลิงเหยาสีพวกเรามีเม็ดยาวิญญาณอยู่เยอะเลย เจ้าอยากเข้าร่วมที่ไหนล่ะเลือกเอาเองเลยยังไงสำนักก็ทำอะไรกับวิชาของเจ้าอยู่แล้ว ข้าอยากเข้าร่วมกับยอดเขาซางเจียน หาอะไรนะอยากตกเป็นเป้าเมาหมอยหรือไง ตอนที่สองข้าอันเมียวหลิงชาติที่แล้วเป็นจักรพรรดินีผู้โหดเหี้ยมผู้ที่ทำให้อดีตและปัจจุบันนั้นสั่นคลอน แต่ข้านั้นถูกหักหลังและโดนลอบทำร้ายจากบุคคลทรงอำนาจระดับจักรพรรดิทั้งสาม เพราะเหตุนี้ข้าจึงหนีออกมาเป็นลูกน้องของเจ้าสำนักมาร หลังจากหนีจากสำนักมารข้าก็ได้เข้าร่วมกับสำนักดาบคุนหลุนเพื่อหาเจ้าสำนักที่อ่อนแอ ตราบใดก็ตามที่ตัวตนของข้ายังถูกปกปิดและด้วยความช่วยเหลือจากตัวข้าในชาติที่แล้วข้าเลยสามารถฟื้นพลังสู่ระดับจักรพรรดิได้จากนั้นข้าก็จะฆ่าไอ้พวกนั้นทีละคน แต่ตอนนี้ ห้องนี้น่าจะพอใช้ได้นะเหมาะกับเจ้าดีไม่เสร็จบ้างหรือไง ไว้เนี่ยนี่ข้าโดนสวยโอกาสเหรอ หน้าเจ้าเลอะให้ข้าเช็ดออกให้สิทำไมทำท่าทางแบบนั้น สั่งเถอะในเมื่อเจ้าเป็นลูกศิษย์ข้าก็มีกฎที่ต้องทำตามอยู่บ้างชาติก่อนยังไม่มีชายใดกล้ามองหน้าข้าด้วยซ้ำแต่ไอ้หมอนี่กลับมาฉวยโอกาสข้า ข้อแรกเลยข้าเป็นคนที่ยุ่งมากต้องคอยรดน้ำต้นไม้คงจะไม่ว่างมาสอนเจ้าเท่าไหร่นิ้วนี้ใช่ไหมเมื่อไหร่ที่ฟื้นพลังข้าจะตัดมันทิ้ง ข้อ2ข้าอาจจะให้งานเจ้าเป็นบางครั้งไม่สิต้องเป็นมือนั่นแน่ๆเจ้ายินดีหรือไม่ ข้ายินดี นางยังฝึกวิชาดาบอยู่ แม้ว่าจะกลายเป็นศิษย์ข้าแล้ว ขยันจริงๆ งั้นไว้ข้าจะเสียนมือนั้นทิ้งทั้งสองข้างเลย ยินดีด้วยได้รับลูกศิษย์แสนสลาด สาวผู้นี้คือจักรพรรดินีที่กลับชาติมาเกิดใหม่ หวังว่าท่านจะฝึกนางเป็นอย่างดี รางวัลวิชายุทธทั้งหมดที่ได้เรียนรู้จะเพิ่มระดับขึ้นหนึ่งระดับ รางวัลวิชาดาบขั้นสูงการตัดสินใจแห่งกระบี่ รางวัลอาวุธระดับสูง ดาบคริสตัลน้ำแข็ง เอ๊ะ จักรพรรดินีกลับชาติมาเกิดเหรอ แต่ว่า ว้าว รางวัลเจ๋งสุดๆเลย <laughs> ยาฮู ท่านอาจารย์ อะแอม ในเมื่อเจ้าเป็นศิษย์ข้า ถือว่านี่เป็นของขวัญรับน้องก็แล้วกัน คนระดับนี้มันจะเอาอะไรดีๆให้ได้เฮ้อ อะ อุ่นจังเลย พอดีมือมาก เอ๊ะ เดี๋ยวนะ น่ะ นี่มัน อาวุธจักรพรรดิระดับสูงสุด ตอนที่3ถ้าท่านให้ข้าจริงๆหรือ ใช่แล้ว ดาบนี่น่าจะเพียงพอแล้วละ เพียงพองั้นเหรอ โมหรือเปล่าเนี่ย อาวุธวิชายุทธและยาอายุวัฒนะทั้งหมดนี้ แบ่งเป็นระดับเหลือง ระดับลึกซึ้ง ระดับผืนดิน ระดับสวรรค์ ระดับจักรพรรดิ และระดับปรมินทร์ และแต่ละระดับนั้นจะแบ่งเป็นระดับต่ำ ระดับกลาง ระดับกึ่งสูง ระดับสูงสุด ชาติที่แล้วข้านั้นต้องทนทุกข์กับอาวุธจักรพรรดิระดับต่ำสุด ไม่เคยเจอกันมาก่อน แต่ทำไมถึงมาทำดีกับข้าล่ะ ฮะ ต้องมีเหตุผลด้วยเหรอ แปลก หรือที่อาจารย์ที่จะให้ของขวัญลูกศิษย์นะ หา พูดแบบนั้นมันก็มีเหตุผลแต่ว่า ถ้าเจ้าไม่อยากได้ก็เอาคืนมา ข้ายังมีถุงเท้าที่เก็บไว้หลายปีอยู่ เดี๋ยวข้าจะไปเอาอันนั้นมาให้ก็ได้ ไม่ ข้าไม่อยากได้ถุงเท้าเน่าๆของท่าน บอกเลยว่าพลาด ไอ้ถุงเท้านั่นนะ มันเป็นระดับปรมินเลยนะ นี่เป็นเพียงของขวัญที่มอบให้กับลูกศิษย์จริงๆเหรอ ไม่เข้าใจเลย แต่จะลองผูกมิตรดูก่อนก็แล้วกัน หา จบแล้ว ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ ข้าก็แค่ น่าสนใจดีนี่ หากข้าออกจากความสันโดษได้เมื่อไหร่ละก็ ข้าจะไปเยือนสำนักดาบคุนหลุน เลิกไร้สาระได้แล้ว เจ้าตำหนักอยู่นี่นะ เขาหยุดสิ่งที่ผิดปกติได้เพียงแค่กระดิกนิ้วเอง มากับข้า คำนับท่านเจ้าสำนัก สินเทียน เจ้านี่บ้าไปแล้วหรือไง ถ้าท่านจะทำอะไรน่ะ บอกมา เจ้าใช่ไหมที่เป็นสาเหตุให้เกิดเหตุผิดปกติที่เขาซ่อนกระบี่นะฮ่าฮ่าท่านคิดว่าคนที่อยู่แค่ขั้นวิญญาณจะทำเรื่องแบบนั้นได้หรือ จริงหรือ ก็แค่เรื่องเข้าใจผิดเอง อะไรจะเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นไปแล้ว เจ้าจะไปรู้อะไรล่ะ หากสิ่งนั้นปรากฏณคุนหลุนมันอาจจะมีปัญหาตามมา ก็แค่ฟ้าผ่าเองนะวางใจได้เลย ฮึระวังให้มากกว่านี้ล่ะ ดาบคริสตัลน้ำแข็ง อาวุธจักรพรรดิสูงสุดที่สามารถทำให้เกิดภัยธรรมชาติขึ้นได้ เพียงแค่กวัดมือ กวัดอีกทีก็ทำให้มันหายไปแล้ว ท่านอาจารย์ ท่านทำให้ข้าสงสัยกว่าเดิมอีก ตอนที่สี่ 7,661 7,662 แผนการฝึกตอนเช้า 7,663 เราจะต้องฝึกทุกวัน 7,664 เพื่ออนาคตที่สดใส เพื่อจะมีโอกาสหนี 7,665 อย่าหยุดนะ ไอ้ปีศาจฆ่าสัตว์ประหลาดโดยไม่กระพริบตา โอ้ยโอ้ยเจ็บ พอแล้ว พอแล้ว ขนข้าร่วงหมดแล้ว เจ้านี่เนื้อแน่นเสียว นี่เป็นอีกาทองคำที่มีวินัยที่สุดในหอคอยสัวเหยา วันนี้เมียวหลิงจะต้องมีความสุขมากแน่ๆ วิชาดาบคริสตัลน้ำแข็ง ซัดเลยว่าดาบเล่มนี้ครอบคลุมไม่ง่ายเลย แม้ว่าข้าจะมีประสบการณ์จากชาติที่แล้ว เมียวหลิงมากินข้าวเย็นเร็ว ข้าไม่กิน เจ้าต้องกิน หามาตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วมีกฎข้อไหนบอกมิทราบ กฎของข้าก็คือกฎของข้า กลิ่นหอมสุดๆ แค่ดมก็ได้ลิ้มรสชาติเข้าปากแล้ว ซุปไก่มาแล้วจ้า ท่านอาจารย์ยิ้มหน้าสยองมา หลังจากได้ทานอาหารมื้อนี้ไป เจ้าก็น่าจะได้เลื่อนขั้นจินเซิ่งระดับแรกนะ เอานี่ไป ท่านอาจารย์เป็นอะไรหรือเปล่าคะ ระดับการฝึกฝนนั้นแบ่งออกได้เป็นขั้นพิเศษไม่ธรรมดาว่องไวร่างทอง และพระนิพพาน กึ่งศักดิ์สิทธิ์ แดนศักดิ์สิทธิ์ แดนจักรพรรดิ 9 ดินแดน และแต่ละขั้นนั้นแบ่งออกเป็น3ส่วน ท่านคิดว่าการเลื่อนขั้นมันง่ายเหมือนกับกินข้าวหรือไง เฮ้อเป็นไงล่ะ ตอนที่5มาแล้วสินะ ความรู้สึกนี้มันคืออะไรกันแน่ ข้างในข้ามันปั่นป่วนไปหมดเลย มันใช้เวลา 20-25 วินาทีในการสูบฉีดเลือดในร่างกาย แต่ครั้งนี้ใช้เวลาเพียงแค่ 10 วิ ไม่สิ 5 วิ ทนไว้ ทนเอาไว้ อะทะ ไม่ไหวแล้ว ว้า อร่อยสุดตรีน เอ๊ะ นะ นี่ข้าเลื่อนระดับจริงๆงั้นเหรอเนี่ย แอม ท่านอาจารย์บอกว่าหากเจ้าสามารถเลื่อนระดับได้แล้ว ถ้างั้นก็แสดงว่าเจ้าสามารถเลื่อนขั้นได้ ไม่งั้นอีกาทองคำสามขาคงจะเสียของ หา อีกาทองคำสามขางั้นเหรอ ท่านเอาราชาอีกาทองคำสามขามาทำเป็นซุปงั้นเหรอ น่ะ นี่คือคนที่อยู่ระดับวิญญาณจริงๆเหรอ หรือว่าเขา ฮ่าฮ่า สมกับเป็นข้าจริงๆ ฝีมือการทำอาหารของข้าเริ่มก้าวหน้าขึ้นไปอีกขั้นแล้ว ท่านอาจารย์ ท่านไซ สู คนเรานะ เรื่องบางเรื่องก็ควรที่จะเก็บเอาไว้เป็นความลับนะ ข้าเองก็มีความลับ เจ้าก็มีความลับเช่นกัน หือ เขารู้ตัวตนของข้างั้นเหรอ อย่าลืมกินอาหารให้หมดล่ะ แล้วก็เก็บโต๊ะด้วย เอาเปรียบกันอีกแล้ว เดี๋ยวแม่ก็เสียมือซะเลยนี่ และก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับลูกศิษย์ข้าแท้จริงแล้วเป็นจักรพรรดินีแรกๆมาดีหลังๆนี่อ่านไม่ถึงวิตอนที่1ถึงตอนที่5นะครับแล้วก็สำหรับใครที่จะอ่านมังงะเรื่องนี้นะครับด้วยอยากจะอ่านก่อนใครนั่นเองก็สามารถไปอ่านในที่เพจผู้แปลกันเลยนะครับกับเพจน้องแคทแปลมังงะนะครับลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยเอาแล้วนะครับสุดท้ายต้องกลับขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับพรุ่งนี้วายร้ายแห่งโชคชะตานะครับรอชมได้เลย